สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสน.เพื่อประชาชนค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวของพี่ๆตำรวจนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ นอกเหนือจากการจับโจรผู้ร้ายแล้วยังมีภารกิจอื่นๆนะคะ ที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง POLICE TV แห่งนี้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังสามารถรับชมรายการและสถานีของเราได้นะคะ ผ่านทาง www.policetv.tv Application POLICE TV Application AIS PLAY แล้วก็ THAI สามารถรับชมรายการและก็สถานีของเราได้สดๆกันอีกด้วยค่ะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้เรื่องแรกนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ค่ะ มีการแพร่ระบาดนะคะของโรคโควิด -19 กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สาเหตุหนึ่งค่ะก็อาจจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ มีผู้ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยค่ะทำให้เกิดการแพร่ระบาดในรอบ2นี้นะคะ ดังนั้นค่ะ เพื่อที่จะต้องเป็นการป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้มีผู้ที่ติดเชื้อเข้ามาเพิ่มในประเทศไทยค่ะ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็ได้ออกนโยบายนะคะ ให้กับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศค่ะ ได้มีการเฝ้าระมัดระวังนะคะ แล้วก็ดูแลโดยเฉพาะตามเขตชายแดนพื้นที่ที่อาจจะมีผู้ลักลอบเข้ามาได้ค่ะ ดังนั้นค่ะทางพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์นะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 จึงได้สนองนโยบายนี้ค่ะ แล้วก็จัดมาตรการในการป้องกันขึ้น เขาจะมีมาตรการอย่างไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
นะครับในส่วนของผมเองเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับท่านก็รับนโยบายของท่านผบ.ตร.ท่านรองผบ.ตร.มา ท่านสั่งการให้ผมมาดู พื้นที่ของ จังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน นะถึงแม้เราจะมีปัญหาในเรื่องของชายแดนทางภาคเหนือภาคตะวันตกนะครับแต่ภาคตะวันออกของเราเนี่ยกัมพูชาติดกับประเทศกัมพูชา ก็มี3จังหวัดนะครับ จันทบุรีสระแก้ว แล้วก็ตราดนะครับผมไปดูมาแล้ว2จังหวัดนะจังหวัดนี้เนี่ยที่ผมมาวันนี้เดิมทีจะมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่ท่านผู้การ จันทบุรีเนี่ย ได้ ไปดำเนินการ ตามข้อสั่งการของตล.เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมแค่มาตรวจสอบว่า มีอะไรที่ต้องเสริมทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับเราคงทราบเรื่องของโซเชียล ไปแล้วนะครับเมื่อสักอาทิตย์ก่อนนะครับที่บอกว่าช่องทางธรรมชาติ นะครับมีการถ่ายภาพและลงในสื่อโซเชียลว่ามี คนต่างด้าวกัมพูชาเนี่ยข้ามเข้ามา เป็นลงว่ากองทัพมดเดินเป็นรายวัน นะครับเจ้าหน้าที่มีผลประโยชน์นะเขียนไปในทางเสียหายหมดนะครับก็ ที่จอดนั้นนะผมจะลงมาเองนะครับปรากฏว่ามีการประชุมด่วนอีกทีหนึ่งท่านผู้การก็ไปดำเนินการแล้วนะครับการซีล จุด ช่องทางธรรมชาติทุกจังหวัดที่ติดกับประเทศกัมพูชาใน3จังหวัดนะฮะผมว่าตอนนี้มาตรการถือว่าเข้มแข็งนะครับ รั้ว ลวดหนาม นะ ตลอดแนวเนี่ยแทบจะจุดสำคัญที่ช่องทางธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยโดนถึงรั้วลวดหนาม นะครับยิ่งถ้าเป็นจังหวัดตราดนะครับบนภูเขาใครจะขึ้นมาช่องธรรมชาติอยู่บนเขาทั้งสิ้นนะครับแต่จันทบุรีนะครับยังมีร่องน้ำแม่น้ำนะคลองหรือ แม่น้ำขั้น นะครับ เมื่อกี้ผมไปดูแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ ทำลวดหนามเพิ่มขึ้นใช่ไหมท่านผู้การรายงานเพราะว่าแต่ก่อนลวดหนามน้อยเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นนะครับมาตรการจุดผ่อนปลนต่างๆตอนนี้หยุดหมด นะครับช่องจุดผ่อนปลนไม่มีการเดินผ่านแดนแล้วนะครับจุด ผ่านแดนถาวรนะ2ที่เนี่ยที่บ้านผักกาดและอันนี้บ้านแหลมใช่ไหมตอนนี้ก็ ลดแล้วลดหมายความว่าอนุโลมนะให้เฉพาะรถ ขนส่งสินค้านะครับแล้วก็มีคนขับแล้วก็คนนั่งผู้ช่วยเหลือเนี่ยแค่2คนเท่านั้นและมีเวลากำหนดอีกนะครับว่าเข้าไปกี่ชั่วโมง หรือฝั่งกัมพูชาเข้ามานี้ได้อยู่กี่ชั่วโมงต้องออกไปนะตัวคนนะออกไปจะทิ้งรถไว้ ก็ดูความเหมาะสมอีกทีว่ารถเขาทิ้งได้แต่ตัวคนต้องกลับไปภายใน7ชั่วโมงเหมือนกันใช่ไหมทางเมื่อกี้สอบถามน้องทางตม.แล้วให้ข้อมูลเหมือนกัน3จังหวัดเหมือนกันหมดนะฉะนั้นแต่ว่ามาตรการของที่มหาดไทยนะครับสั่งลงมาหรือแม้กระทั่งผบ.ตร.สั่งลงมานะทำมาตรฐานเดียวกันหมด ตัวแปรที่สามารถไม่ควบคุมไม่ได้ก็คือตอนนี้เรารู้เรื่องการค้าการประมงนะคนขับรถไปเอาปลา เราสันนิษฐานแค่นี้แต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือชาวบ้าน นะประชาชนที่ไปเที่ยวสมุทรสาครไปเองแล้วท่านกลับมาตอนนี้ไม่มีใครรู้เนี่ยแต่ตัวท่านรู้ นะครับถ้าท่านรู้แล้วเนี่ยตอนนี้ ข่าวมันออกไปแล้วนะครับแล้วก็ ของจริงมันออกคือมีภาวะที่จะสุ่มเสี่ยงในการติดโรค เชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยท่านต้อง นะดำเนินการไปจะไปตรวจไม่ต้องรออาการนะไปตรวจ นะแล้ววินิจฉัยให้ตรวจวินิจฉัยคว้านไอ้ข้างในลำคอเนี่ยเช็คเลยนะครับจะเสียเงิน1,000 กว่าบาทหรือจะ ส่วนของภาครัฐท่านก็รีบดำเนินการแล้วตัวท่านเนี่ยจะช่วยสังคมได้มากมีความรับผิดชอบต่อสังคมเพราะตอนนี้ไม่มีใครทราบว่าท่านไปของท่านเองนะในฝากถึงประชาชนพี่น้องที่เคยไปแล้วกันครับ
ส่วนตำรวจที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ที่นี่ค่ะเขาก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ เพื่อเป็นการกระชับมิตรนะคะ แล้วก็เป็นการเสริมสร้างร่างกายที่แข็งแรงให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดค่ะนั่นคือกีฬาสีกระชับมิตรนั่นเองนะคะ เขาจะมีการแข่งขันอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
ท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีประจำปี2563ครับสำหรับวันนี้นะก็จะเป็น วันเปิดพิธีการแข่งขันครับณสนามพระราเมศวรจังหวัดลพบุรี ครับร่วมกันร้อง ครับระหว่างทีมชัยบาดาล
คู่นี้ ยังอยู่กันในแดนหลังหลวง มีแทงขึ้นมาให้หมายเลข5เปิดกลับไปแล้ว แม่ปีนี้แบ่งเป็นสี่เลนนะฮะ ทางด้านหมายเลข เอาจนได้ครับในช่วงทดเจ็บเนี่ย ครูก็ทำให้ทางด้านกองเชียร์ผิดหวัง นะครับ เอาเป็นนักกีฬาสู่สนามครับ
ผู้กำกับการอันนี้ ตันเจริญรัตน์ครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของผู้บัญชาการทหารบก ครับและตามด้วยครับขบวนพาเหรด เสรี ชัย
ความสัมพันธ์ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี เพราะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีทุกท่านนะครับ ท่านคณะกตลนะครับ ของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับท่านคณะกรรมการและท่านที่ปรึกษาทุกท่านนะครับ ท่านหัวหน้าสถานีตำรวจทุกสถานีตำรวจนะครับทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นประธานหรือเป็นกรรมการของกตรของสถานีตำรวจนะครับรวมถึงเพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับแล้วก็แม่บ้านและครอบครัวข้าราชการตำรวจทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่เกิดงานวันนี้ขึ้นมาในการจัดการแข่งขันฟุตบอลประจำปีเชื่อมความสัมพันธ์นะครับของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีในวันนี้เชื่อมความสัมพันธ์นะครับ เพื่อความสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับเพื่อกระชับนะครับการทำงานร่วมกันนะครับทั้งภายในสถานีตำรวจรวมถึงในระหว่างสถานีตำรวจและรวมถึงนะครับคณะกตรเจ้าของและประชาชนในพื้นที่สนามกีฬานะครับที่ให้การจัดการแข่งขันในนี้เกิดขึ้นนะครับคณะผู้จัดทุกคนนะครับขอบคุณนะท่านหัวหน้าสถานีตำรวจทุกโรงพักนะครับที่ได้เสียสละครับทั้งเวลาทั้งทุนทรัพย์เรื่องเวลาการที่นะครับและขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมในการจัดงานนะครับรวมทั้งประชาชนคนเชียร์ด้วยนะครับ
ครับ โอ้เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับรองท่านแรกนะครับมีพันตำรวจเอก
ครับขอเสียงปรบมือในคู่พิเศษนะครับ
ต่อไปพลตำรวจตรีมนพอาราชาลพบุรีครับสำหรับ
ท่าน หมายเลขหนึ่งนะฮะ
หมายเลข2ครับ หมายเลข5ครับ ได้ย้ายจากโรงเรียนตำรวจแถวบริเวณวัดเขาทงทอง มาตั้งที่ หน่วยทหารเลยนะ ในขณะนี้นะ ขอเสียงต้อนรับขบวนพาเหรด ขบวนที่สอง จะจาก ขบวน ท่าหินนะมีพันตำรวจเอก ศักดิ์ชัยกีโกมุลเป็นผู้กำกับการเป็นขบวนต่อไปเป็น ขบวนต่อไปนะจากม่วงค่อม ม่วงค่อมเนี่ยก็จะมี พันตำรวจเอกเชษฐาชัยสิริขบวนต่อไปนะขบวนพาเหรดจาก โคกตูมโคกตูมก็จะมีพันตำรวจเอกที่นะขบวนพาเหรดจากสถานีตำรวจสลุงนะ สำหรับโคกสลุง จะมีพันตำรวจโทชัดชัยสอนท่า
จราจรวิ่ง100 เมตร อันดับที่3เรือ10 ตำรวจโท อันดับที่1สภ.เมืองลพบุรี10 ตำรวจโท ครับ อันดับที่3พจว.ลพบุรีสภ.ท่าหิน ได้รับเงินรางวัลพร้อมถ้วย อันดับ2สภ.ท่าหิน สภ.หนองม่วงพร้อมรับเงินรางวัลพร้อมถ้วยอันดับ2สภ.ท่าหลวงรับเงินรางวัลพร้อมถ้วยอันดับ2สภ.ท่าหลวงรับเงินพร้อมถ้วยสภ.ม่วงค่อมรับเงินรางวัลพร้อมถ้วยครับ นี้ท่านประธาน ก็ ให้รอง พิรุพงศ์นะครับ ครับนี่เป็นรายการผู้ทำประตูสูงสุดมีสองทีมคือสภ.เมืองลพบุรีร้อยตำรวจเอกสุวิทย์หลวงชัย เตะยอดเยี่ยมและเตะยอดเยี่ยมครับ มีอยู่รางวัลเดียวครับมีทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมท่านประธาน ทีมมารยาทยอดเยี่ยม ทำสดที่ รองชนะเลิศอันดับ3เงิน กองพันบาทสืบสวน และหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับ พันตำรวจโทพัชริศนะครับเป็นผู้รับมอบด้วย และทีมชนะเลิศ ขอบคุณที่ส่งนักกีฬามาร่วมและก็ส่ง
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันฟุตบอลประจำปีของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ซึ่งการแข่งขันกีฬา ฟุตบอลนั้นมีมาประจำทุกปีนะครับหมดนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ทุกโรงพักก็มีความสานสัมพันธ์นะครับ รู้จักคุ้นเคยกัน แล้วก็มีความเข้มแข็งและมีความสามัคคี นะครับ และทำให้บรรยากาศในการทำงาน บรรยากาศในการอยู่ร่วมกันต่างๆ ดีขึ้นลพบุรีนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีนะครับ ทางท่านสื่อมวลชน นะครับ ทางทีม VIP นะครับ ทางโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนวงดุริยางค์นะครับการแข่งขัน ครับฟุตบอลประเพณีของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีในบัดนี้ครับ
ความร่วมประธานในพิธี
จังหวัดลพบุรีประจำปีพุทธศักราช2563 ณ สนามกีฬาพระราเมศวรจังหวัดลพบุรีโดยท่านพลตำรวจตรีพลบอาแลมล่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี
ส่วนเรื่องต่อมาค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยู่บนท้องถนนบ่อยๆนะคะคงจะเห็นว่ารถบนท้องถนนนั้นมีสีป้ายทะเบียนที่แตกต่างกันนะคะหลายคันบางคันก็สีเขียวบางคันก็สีเหลืองนะคะแล้วว่าบางคันเนี่ยก็สีขาวทั่วไปค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าในแต่ละสีนั้นมีความหมายบ่งบอกด้วยจะเป็นอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
ป้ายทะเบียนรถแต่ละสีต่างกันอย่างไร ป้ายสีขาวสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีดำ คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน และรถจักรยานยนต์ ป้ายสีขาวสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีน้ำเงิน คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน 7 คน ป้ายสีขาวสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีเขียว คือรถบรรทุกส่วนบุคคล เช่นรถกระบะ และรถบรรทุกขนาดเล็ก ป้ายสีเหลืองสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีดำ คือรถจักรยานยนต์ รถยนต์รับจ้าง บรรทุกคนโดยสารไม่เกิน 7 คน ป้ายสีเหลืองสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีแดง คือรถยนต์รับจ้างระหว่างจังหวัด ป้ายสีเหลืองสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีน้ำเงิน คือรถยนต์4ล้อรับจ้าง เช่นรถกระป๋อ ป้ายสีเหลืองสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีเขียว คือรถยนต์รับจ้าง3ล้อ เช่นรถตุกๆ ป้ายสีเขียวสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีขาวหรือสีดำ คือรถบริการทัศนาจร รถบริการธุรกิจ รถบริการให้เช่า เช่นรถลิมูซีนที่สนามบิน ป้ายสีส้มสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีดำ คือรถแทรกเตอร์ รถบดถนน รถพ่วง และรถที่ใช้ในทางเกษตรกรรม ป้ายสีแดงสะท้อนแสง ตัวหนังสือสีดำ คือรถยนต์ที่ยังไม่ได้รับการจดทะเบียน สามารถใช้งานบนถนนเพียงชั่วคราว ป้ายสีขาวไม่สะท้อนแสง ตัวหนังสือสีดำ คือรถยนต์ของผู้แทนทางการทูต ขึ้นต้นด้วยททหาร ตามด้วยรหัสประเทศ ขีด แล้วตามด้วยเลขทะเบียนรถ ป้ายสีฟ้าไม่สะท้อนแสง ตัวหนังสือสีขาว คือรถเฉพาะสำหรับหน่วยงานพิเศษ อักษรกอไก่ คณะผู้แทนกงสุล อักษรพอพาน หน่วยงานพิเศษในสถานทูต อักษรออ่าง องค์กรระหว่างประเทศ ป้ายทะเบียนที่มีพื้นหลังเป็นลายกราฟิก คือป้ายทะเบียนที่มีการประมูล เป็นตัวเลขชุดพิเศษ ขอขอบคุณข้อมูลจากตำรวจทางหลวง
ส่วนพี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะคะมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญค่ะที่พี่ๆเขาทำเป็นประจำนั่นก็คือช่วยทำคลอดฉุกเฉินนั่นเองค่ะ ซึ่งเคสนี้นะคะพี่เขาก็มีโอกาสนะคะได้ช่วยทำคลอดฉุกเฉินให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็สำเร็จลุล่วงนะคะปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
กันเหนียวไว้กันเหนียวไว้กันเหนียวนะคุณหมอนะ
เปิดไม่ได้ต้องหาที่รองกลัวเด็ก
อะไรเหรอเดี๋ยวมันจะหล่นมาเพราะมัน
อุ้มไว้อุ้มไว้
หมอเจาะเลือดน้ำตาล
จะทำอะไรเด็กครับอ๋อจะเจาะน้ำตาไปนิ้วเด็กครับผม
มันจะไปดีนะจะดีนะจะดีนะ
เดี๋ยวผู้กองช่วยจับไว้
สองพี่72
ร้องหน่อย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  เอ๊ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ปิดช่องทางพิเศษเปิดวิ่งปกติ ช่วงสภาพการจราจรช่วงสะพานพระราม 8ท้าย
อย่าลืมอุปกรณ์นะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ21 เวลา
ขอโทษค่ะขอโทษ
เมื่อกี้นี้7 เกือบ8 โมงเมื่อกี้เนี้ย ขณะนี้เวลา 08:10 น.นะ โอเค
ให้มามีไหม ที่เป็น
ถือไปก่อนถือไปก่อนถือไปก่อนเลยถือไปก่อนเลย
ได้มีบัตรมีอะไรครบหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันออก หันหน้าเขาหน่อยนะ
เล็กเลย รักเลยครับ หัวคือ
หาวแล้วออกมาก็หาวแล้ว นะ ลิ้มเลย ยิ้มเลยนะยิ้มยัง
2หญิงคลอดบุตร22วชิระเรียบร้อยขอบคุณจะรอในทิศทาง
ส่วนช่วงหน้านะคะน้องกี้รอเราอยู่แล้วในช่วง IT knowledge ค่ะวันนี้น้องกี้จะมีเทคนิคหรือว่าการใช้ IT อย่างไรได้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วง IT Knowledge ค่ะในวันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ IT เทคโนโลยีต่างๆรวมถึง Application ดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะตำรวจภูธรภาค 3 นะคะได้นำเทคโนโลยีไฮเทคคืออากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะคะมาช่วยเหลือในการปราบปรามยาเสพติดจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 3 ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เป็นประธานในพิธี มอบอากาศยานไร้คนขับ ควบคุมระยะไกล หรือโดรนแบบตรวจจับความร้อน รุ่น Mavic 2 Enterprise ให้กับชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ของตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้สำหรับภารกิจในการลาดตระเวนสกัดกั้นและปราบปรามการลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่แนวชายแดน พื้นที่ตำรวจภูธรภาค 3 และรับชมการสาธิตการใช้อากาศยานไร้คนขับดังกล่าว สืบเนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดมาโดยตลอด แม้จะมีการจับกุมผู้ค้าผู้ลำเลียงรายใหญ่ และยึดยาเสพติดเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีการแพร่ระบาดยาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชน โดยปัจจุบันได้ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบ และพัฒนาระบบเทคโนโลยีต่างๆ มาบูรณาการในการแก้ปัญหายาเสพติด และลดระดับความรุนแรงลง สามารถก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลก และพร้อมรับมือความท้าทายใหม่ๆ การลักลอบนำเข้าและการลำเลียงยาเสพติดในประเทศไทย กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมักใช้เส้นทางภาคเหนือ แต่ปัจจุบันเส้นทางดังกล่าวมีการกดดันและเฝ้าระวังอย่างหนักตามแนวชายแดน มีมาตั้งด่านตรวจยาเสพติดอย่างเข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพในการสกัดกั้น เนื่องจากภาคเหนือมีเพียงเส้นหลักทำให้สกัดกั้นได้ง่าย กลุ่มกระบวนการค้ายาเสพติดจึงปรับเปลี่ยนวิธีการและเส้นทางลำเลียงมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนติดแม่น้ำโขง สามารถนำยาเสพติดขึ้นเรือข้ามแม่น้ำโขง และเลือกจุดขนย้ายถ่ายได้โดยง่าย เพราะบริเวณชายแดนที่ติดด้านแม่น้ำโขง มีพื้นที่เป็นป่าแนวยาว กำลังเจ้าหน้าที่ไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึง จึงง่ายต่อการขนย้ายยาเสพติดขึ้นเรือ เพื่อลักลอบลำเลียงเข้าสู่ประเทศไทย พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 กล่าวว่า ตำรวจภูธรภาค 3 มีนโยบายในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการสกัดกั้นปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมอบหมายให้พลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ ตันตินวชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 หัวหน้างานป้องกันปราบปรามยาเสพติด พัฒนากระบวนการทำงานให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพในยุคปัจจุบัน โดยขับเคลื่อนงานด้านป้องกันปราบปรามยาเสพติดให้มีความพร้อมผ่านอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย และสามารถรับมือกับปัญหาด้านยาเสพติดได้ทุกรูปแบบ ทุกระดับความรุนแรง ควบคู่ไปกับป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติดที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งได้นำเทคโนโลยีเครื่องมือพิเศษมาใช้ โดยได้จัดหาอากาศยานไร้คนขับ UAV โดรนรุ่น DJI Mavic 2 Enterprise ซึ่งเป็นโดรนสำหรับองค์กรออกแบบมาสนับสนุนงานลาดตระเวน ค้นหาและกู้ภัยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะ และการที่นำโดรนเข้ามาช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสกัดกั้นจับคนร้ายนะคะ ที่ลักลอบขนยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วง IT knowledge แล้วนะคะ และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ค่ะ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขในปีพ.ศ. 2564 ค่ะ ดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
และนี่คือทั้งหมดในวันนี้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ในรายการสน.เพื่อประชาชนแต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เรายังคงมีเรื่องราวการทำงานของพี่ๆตำรวจมาฝากคุณผู้ชมกันต่อในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกานะคะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ